เมนูลาบลาบครับ วันนี้จะมาทำลาบนะครับ ลาบแซ่บๆนะครับ นี่นะครับ ชิมไปพร้อมๆกันนะครับ อืมแซ่บครับแซ่บครับ เริ่มกันเลยนะครับ หั่นผักนะครับ ผักชีใบเลื่อย อันนี้เก็บไว้ปลูกนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ต้นหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ ผักชีนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เอาไปล้าง ล้างขี้ดินออกนะครับ เสร็จแล้วก็ซอยเลยครับ ซอย ซอยผักเลยครับ พอประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ พักไว้ก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ซอยพริกนะครับ ตามชอบนะครับ เล็กใหญ่ตามชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ชอบ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ อ่า หัวหอม หัวหอมก็ซอยเหมือนกันนะครับ ซอยไป นี่ครับ ซอยไปเลยนะครับ ซอยให้หมดนะครับ ซอยให้หมด อ่า พักไว้ก่อนนะครับ โอเค ได้หมูมาแล้ว นี่นะครับ นี่ลาบหมูนะครับ ลาบหมูนะครับ จุดเตาเลยครับ อ่านำหม้อลงมา ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับ ใส่รสดีลงไป คนให้ ละลายนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่หมูลงไปเลย รวนพอสุกนะครับ รวนพอสุก นี่นะครับ รวนหมูพอสุกนะครับ นี่นะครับ สุกแล้ว ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ใส่ผงลาบลงไปนะครับ ตามชอบนะครับ ใส่มากก็ แซ่บมากนะครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ใส่ไปลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ อ่า ใส่พริกใส่หอม แล้วก็ใส่ผักชีนะครับ ใส่ผักชีลงไป นี่นะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ปิดไฟเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ใส่สะระแหน่หน่อยครับ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปหน่อย อ่า เดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิมดูนะครับ นี่นะครับ อืม โอเคแล้วพอดีแล้วครับ อ่า เทใส่จานเลย นี่ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทานครับ พร้อมทานแล้วครับ ลาบแซ่บๆครับ ลาบหมูแซ่บๆครับ มากินด้วยกันครับ มากินด้วยกันครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ